อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าก่อนจะเดินทางในช่วงวันหยุดยาวหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่คุณจะต้องตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อน ผู้หญิงที่ขับรถ แต่ว่าไม่รู้วิธีการตรวจสภาพว่าจะต้องตรวจจุดไหนหม้อน้ำเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ดูจากรายงานนี้ครับ
ทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประชาชนจำนวนไม่น้อยจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือไปท่องเที่ยวยังต่างจังหวัด และทุกปีมักเกิดอุบัติเหตุที่นำไปสู่ความสูญเสียค่อนข้างมาก นอกจากความไม่พร้อมทางร่างกายของผู้ขับขี่แล้ว ความไม่พร้อมของรถยนต์ที่ใช้ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นำมาสู่อุบัติเหตุร้ายแรง
ส่วนใหญ่ก็คงเป็นสภาพรถมากกว่าว่าคงเอา เช็คลมเช็คหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเช็คน้ำ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องอะไรประมาณเนี้ยครับไม่ได้อะไรมาก
ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ผู้ขับขี่ต้องตรวจสอบความพร้อมของรถ ทั้งระบบเครื่องยนต์และตัวถังของรถ ว่ามีความพร้อมสำหรับการเดินทางไกลหรือไม่
เบื้องต้นก็คือควรจะดูที่รถว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน โดยคงจะเน้นที่ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ถ้าเราดูจากข้างนอกไปหาข้างในก็คือเริ่มต้นเนี่ยคงดูที่ไฟของรถก่อนว่าไฟหน้าเราติดครบหรือเปล่าข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวานะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เวลาเปิดแล้วติดครบไหมข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีไฟตัดหมอกก็อาจจะเช็คด้วยว่าทำงานปกติหรือเปล่า คราวนี้ถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของยาง เพราะว่ายางเนี่ยก็ต้องตรวจสภาพยางว่าเราซื้อยางมานานหรือยัง ถ้าเกิดยางเริ่มเกิน 2 ปีไปแล้วเนี่ยหรือ 3 ปีเนี่ยอาจจะต้องดูว่าลักษณะภายนอกของยางเนี่ยมันมีรอยแตก มีรอย แคร็กหรือยังนะครับ แล้วก็ดอกยางเนี่ยมันสึกไปมากแล้วหรือยัง ถ้าเกิดมันสึกไปมากเนี่ย ก็แนะนำว่าน่าจะเปลี่ยนยางก่อน ที่เดินทางไกลนะครับ ส่วนที่เป็น น้ำมันเครื่องของรถนะครับ ก็ต้องตรวจสภาพว่า ระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ ก็วิธีการตรวจก็แบบทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็คือเราก็ต้อง ดึงเอาตัว ก้านวัดนะครับออกมาแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปแล้วก็วัด ปริมาณน้ำมันที่อยู่ภายในนะครับ แล้วก็ดูว่าระดับต้องอยู่ ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง หรือว่าอยู่ใกล้ขีดบนเลยก็จะดีกว่าที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของระดับ ของน้ำหล่อเย็นหรือว่าตัวหม้อน้ำนะครับ ครับระดับของน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็ควรจะอยู่ที่หม้อพักเนี่ยก็ควรอยู่ที่ประมาณขีดบนนะครับ ถัดมานะครับก็ อีกตัวที่สำคัญมากก็คือน้ำมันเบรกนะฮะก็คือก็ทำการตรวจสอบตาม ระดับนะฮะมันก็จะมีขีดบอกว่าควรอยู่ที่ประมาณขีดไหนนะฮะก็จะประมาณขีดแถวๆนี้นะฮะให้อยู่ที่ระดับสูงสุดไว้ก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะแถวนี้ถัดมาตัวที่ต้องตรวจสอบด้วยก็คือแบตเตอรี่นะครับ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมี ตัวช่องสำหรับตรวจสภาพนะฮะ เอาไว้ตรวจสอบนะฮะก็
การตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ หากทำร่วมกับการวางแผนการเดินทางที่ดี โดยการตรวจสอบสภาพการจราจรก่อนออกเดินทางแล้ว จะทำให้เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย และสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ใกล้เข้าช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์หลายคนมักใช้ยานพาหนะเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวต่างจังหวัดในระยะทางที่ไกล ฉะนั้นแล้วควรนำรถที่จะใช้ไปตรวจสภาพเครื่องยนต์ต่างๆ ให้พร้อมสำหรับการเดินทางก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนับว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ควรตรวจสภาพรถให้พร้อม และต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม เมื่อต้องขับรถระยะทางที่ไกล ให้หยุดพักทุกๆ 4 ชั่วโมง ที่สำคัญ ง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ สรวิทย์ เสาสิริ ถ่ายภาพ ภัทรลดาก้อนทอง เนชั่นทีวี รายงาน